ฉันเคยวิ่งไล่จับความรัก ราวกับคนโง่ที่วิ่งไล่จับผีเสื้อ วันแล้ววันเล่า วันแล้วไปยังวันเล่า กระทั่งหลงลืมความปรารถนาของเหล่าผีเสื้อ พวกมันต่างต้องการความอ่อนหวานของดอกไม้ และเหล่าดอกไม้เองก็ต้องการความใส่ใจเช่นเดียวกัน ฉันจึงได้เริ่มลงแปลง แปรเปลี่ยนดินแตกระแหงให้กลายเป็นสวนสวย พรวนดินอย่างเข้าใจ รินรดน้ำลงไปด้วยความรัก และหมั่นเติมปุ๋ยผ่านการยอมรับ ยามใดเมื่อฤดูกาลมาถึง ผีเสื้อเหล่านั้น ก็จะบินมาหาฉันด้วยความต้องการของพวกมันเอง ทว่าหากแม้ไร้วี่แววของปีกงามคู่นั้น อย่างน้อย ฉันก็ยังมีสวนสวย เอาไว้เชยชม แล้วไว้มาเจอกันที่บ้านของพวกเรานะคะ ลิปทาร์